การฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคนั้นๆทำให้สามารถป้องกันหรือลดความรุนแรงเวลาติดเชื้อได้ครับ อย่างทุกคนทราบกันดีปกติเราฉีดวัคซีนกันในวัยเด็กคราวนี้เนี่ยครับ ตัวภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคที่ได้รับจากวัคซีนในวัยเด็กเนี่ยอาจจะลดลงแล้วก็ไม่เพียงพอในการป้องกันโรคตอนที่เราโตขึ้นนอกจากนี้ยังมีกรณีที่ผู้ใหญ่บางท่านไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนหรือมีวัคซีนต่อเชื้อใหม่ๆและยังไม่เคยติดเชื้อนั้นทางธรรมชาติมาก่อนไม่มีภูมิคุ้มกันการฉีดวัคซีนในผู้ใหญ่จึงมีความจำเป็นครับวัคซีนที่ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุควรฉีดมีอะไรบ้าง โดยทั่วไปเราแนะนำฉีดวัคซีนสามตัวในผู้ใหญ่นะครับหนึ่งคือวัคซีนคอตีบบัดทะยักอันนี้ฉีดกระตุ้นทุกสิบปีสองคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดกระตุ้นทุกปีและสามวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีฉีดในกรณีที่ยังไม่มีภูมิครับนอกจากนี้ในผู้ใหญ่ตอนต้นยังมีวัคซีนหัด หัดเยอรมันคางทูมแล้วก็วัคซีน เอช พี วี ครับส่วนในวัยสูงอายุที่อายุมากกว่าหกสิบห้าปีก็จะมีวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนิวโมคอคคัสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับหญิงตั้งครรภ์สามารถฉีดวัคซีนได้ไหมจริงๆแล้วหญิงตั้งครรภ์สามารถฉีดวัคซีนได้บางตัวครับ เช่นวัคซีนคอตีบบัดทะยักหรือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับมันก็มีระยะเวลากำหนดอยู่ว่าควรฉีดณไตรมาสไหนของการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นหากหญิงตั้งครรภ์ตั้งใจจะฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรปรึกษาหมอที่ฝากครรภ์อยู่นะครับ ครับสุดท้ายเรื่องที่อยากฝากไว้นะครับคือวัคซีนเนี่ยไม่สามารถป้องกันโรคได้ตลอดภูมิคุ้มกันจะต่ำลงตามอายุที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนตามที่กำหนดเป็นสิ่งที่จำเป็นครับนอกจากนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอีกวัคซีนตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อลดความรุนแรงของโรคที่จะเกิดขึ้นนะครับแนะนำว่าทุกท่านอย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับ